ตอนนี้เขาขายโลละ บางหม่องอึ่งไข่แท้ๆ นี่โลละ 300 ครับ ฮะ ติ อึ่งต้องโลละ 300 ตอนนี้เขาขาย คันแต่ว่าอึ่งไข่เด้
บ่ได้ดอกอึ่ง
น่ากินรส
มันตาย กิน ลืมซื้อมาให้กินอีกอัน
ฤดูแรก ฤดูฝนนะครับ ฤดูฝนแรกเนี่ยนะครับ มันเป็นนาดินทราย นาโคกยังมีอยู่ โอ้ย คัก แกงบักข่า เข้ากันเนาะ แกงอึ่ง แกงอึ่งไข่ บักข่า อุ้ย ข้าวเหนียว <laughs> จ้ำเข้าไป
นี่วันที่ 14 14 เด้
14 ครับ วันอังคารที่ 14 พฤษภาคม
โดนอยู่เด้อ
ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อนี้ครับ
ไปประมาณไหนเด้อ
ครับ
ต้องรอบ้านหลังนั้นอีก
ครับ เอาอย่างเดี๋ยวค่อยไปทีเดียว <laughs> แกงอึ่ง แกงอึ่งไข่ใส่ผักข่านะครับ อาหารประจำฤดูกาล เดือน 6 นะครับ เดือน 6 ฝนตกแล้วนะครับ เดือน 6 อากาศเริ่มเย็นสบาย เดือน 5 เนี่ยฮ้อนคักนะครับ สิตายแดดกันเบิดแล้ว เดือน 5 เดือน 6 ไคแน่ฝนตก พยากรณ์อากาศจะมีฝนนะครับ เริ่มพุ้นละ 17 พุ้นละ มีฝนแบบตกแบบมีน้ำแน่สินะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นฝนตกคลายร้อนนะครับ บ่มีน้ำปานใดนะครับ เพิ่นว่านะครับ ฤดูฝน
เพิ่นขายของข้างบ้านไปซื้อกับซื้อเนื้อหมูนี่เนี่ย ไปตู้เย็นไว้
เพิ่นขายขยะ
ขยะ
ขวดพลาสติก เศษนะครับ แม่นได้ลังกระดาษละมั้งหลายอะ กับข้าวแห้งติ
ข้าวแห้งกับกระดาษ
ครับ ข้าวแห้งโลเท่าไหร่ข้าวแห้งอะ
4 บาท
โอ้ แต่ก่อน 3 บาทเนาะ เดี๋ยวนี้ 4 บาทติครับ ข้าวแห้ง
4 บาทแต่โดนแล้ว
ติ 4 บาทแต่โดนแล้ว อ๋อ กระดาษขาวดำเท่าไหร่บุกระดาษน่ะ หนักเติบเด้อกระดาษน่ะ หลายบาทเติบเด้อกระดาษน่ะ ฮะ
ขาวดำเจ้
กระดาษน่ะ มันแม่นเป็น 100 โลนั่นติ กระดาษน่ะ กระดาษลังกล่อง
โลเท่าไหร่บุ
กระดาษเอิ้นกระดาษขาวดำนะ กระดาษนะ กระดาษลังต่างหากเด้อ หนังสือเอิ้นขาวดำ กระดาษขาวดำ ครับ ครับ
เคลียร์ดอก
บ่เป็นหยังดอก ก็เคลียร์ออก เพราะว่ามัน ซุมื้อนี้เขาว่าบ่เก็บดอกเอกสาร เขาเก็บเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์พุ้นซุมื้อนี้
อันนั้นเด้
นะครับ
อันอิหยังเขาก็ อันหนังสือลามเขาน่ะ มีบ่เฒ่า
บ่มีดอก เดี๋ยวก็มีดอก บ่อยากอยู่พุ้น กองอยู่พุ้นเนี่ย เดี๋ยวก็ขนมาอีกดอก เออ
ครับ เดี๋ยวก็ขาย ขายรถ
ครับ เพิ่นน่ะ โอ้ย <laughs> แกงอึ่งไข่ แกงอึ่งไข่ แซ่บหลายติ โอ้ย
เรียกพาหลานไปซื้อโทรศัพท์เครื่องละ 20,000 เลยนะ
เออ ดีโลด พ่อแม่เพิ่นมีเงิน
บักแขกส่งมาให้
เออ ดีแล้ว ดีแล้ว เขาอยากได้ไอโฟน ไอโฟน เอิ้นไอโฟน ลูกเพิ่นอยากได้ก็ต้องซื้อให้ ธรรมดา มีเงินก็ซื้อโลด
ซื้อเขาโลดเนาะ
ไอโฟน เอิ้นไอโฟน ไอโฟน 13 บ่ รุ่นล่าสุดนี่
มากับไปเรียน เอาแพงก็ได้เนาะ
เอาโลด พ่อแม่มีเงิน ซื้อหน่อยว่าต้นน่ะ มีเครื่องละ 50,000 ก็มีตั๊ว ครับ เอาโลด เอาโลดครับ เอาแล้วก็ลูกเพิ่น พ่อแม่เพิ่นมีเงิน เออ พ่อแม่มีเงินซื้อให้ลูกเพิ่นนะครับ ของขวัญวันเกิด ขอให้ตั้งใจเรียนหนังสือ
เอาไปแล้วหน่อยก็บอกข้าวเด้อล่ะ
ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวจะออกเบิ่งให้อยู่ดอก จะออกไปเล่นนาน้อย ตัดหญ้าบ่มื้อนี้ ตัดหญ้าเล่นนาน้อย
หม่องทางย่าง
โอเคครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับ
หม่องปักไว้หม่องของเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เคียง มันบ่